สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านอ่าสวัสดีครับคุณอ๋อยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้เป็นเจ้า ที่อ่าสาธารณสุขอำเภอโนนโรงเรียนโนนดินของโรงเรียนนะ <laughs> ไม่ใช่งานอนามัยโรงเรียนโนนสูงที่ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณอะไรนะ
พัฒนัน กลิ่นศรีสุขค่ะ
ครับอยู่ครูพัฒนันนะครับ
ค่ะ
เอ่อวันนี้เรามีอะไรต่อ
วันนี้เรามีกิจกรรมตรวจสุขภาพประจำปีค่ะ ในของปีงบประมาณ 2565 นะคะ ก็จะมีคุณครูโรงเรียนเรานะคะ แล้วก็จะมีคุณครูโรงเรียนข้างเคียงนะคะ ที่อยู่ข้างๆโรงเรียนโนนสูงศรีธานีก็มาร่วมตรวจสุขภาพด้วยนะคะ
ไปโรงเรียน มาจากมาจากหน่วยงานไหน
มาจากโรงพยาบาลทหารผ่านศึกกรุงเทพมหานครนะคะ ที่มาให้บริการในครั้งนี้ค่ะ
อันนี้สามารถเบิกเบิกตรงได้ไหม
เอ่อกรณีที่ข้าราชการเบิกจ่ายตรงเบิกจ่ายตรงได้ค่ะ แต่ถ้าจะต้องการตรวจพิเศษในโปรแกรมพิเศษก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะคะ
อืม
ส่วนพนักงานราชการก็คือต้องสำรองเงินจ่ายเองนะคะเพราะว่านี่เป็นระบบจ่ายตรงนะคะ
อืม อืม ตรวจอะไรบ้าง
อ่าตรวจคลื่นหัวใจตรวจเลือดนะคะ แล้วก็จะตรวจทุกอย่างเลยค่ะเบาหวานตรวจเอ่อโรคที่จะมีรายการ 32โรคไหมคะที่อยู่ในนั้นค่ะ
อืมประกันอืมอันนี้ฟรีเอ้ยไม่ใช่ฟรีตรวจในระบบ
อ่า ตรวจในระบบค่ะ
อ่าถ้าเพิ่มเติมก็เช่นพวกตรวจ
ใช่ค่ะ
มะเร็ง
มะเร็งใช่ค่ะ
ตรวจเอ่อ HIV
แล้วก็จะใช่ค่ะก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ข้างหลังบอกรายละเอียดชัดเจนค่ะ
วันนี้วันที่อะไรนะ
วันนี้วันที่ 26 พฤศพฤศจิกายนค่ะ
สองพันสี่นะอยู่ที่โรงเรียนโนนสูงทีนีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดกรณีอ่าพาลูกมาหลานมาฉีดก็ได้นะครับเอ้ยมามาตรวจก็ได้
ค่ะ
ผมพูดแบบนี้ก็เป็นไร <laughs> รัวลิ้นเอ่อเมื่อกี้ถามเขาประมาณ
ไม่เป็นไรเหนื่อยๆค่ะ
450 บาท แต่ว่าถ้า 50เมื่อประมาณอายุมากขึ้นไปก็ประมาณ 700 กว่าบาท เมื่อกี้ได้ถาม700กับ800 บาทนะครับ ก็สามารถไปเบิกต้นสังกัดได้ แต่ถ้าเกิดที่อ่าอยากมาตรวจทั่วๆไปก็เรียกประจำปีก็อ่าที่ไม่มีงานไปทำก็เสียประมาณ4 500 บาทนะครับงั้นก็ขอบคุณทางงานอนามัยเมื่อกี้พูดผิดนะครับ งานอนามัยโรงเรียนสูงซึ่งเป็นครูดูแล
ค่ะ
แล้วก็ติดต่อประสานงานกับหน่วยงานขอบคุณท่านผู้ในการโรงเรียนสูงนี้ครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่แล้วก็อ่าเอื้อเฟื้อกับให้เป็นสถานที่
ค่ะ
ตรวจวัคซีนให้ครูบาอาจารย์ในแถวนี้เนาะ
ค่ะ
ข้าราชการอื่นมาได้ไหมยกเว้นครู
มาได้ค่ะมา
ยกเว้นครูมาได้ไหม
มาได้ค่ะ
เพราะเราเบิกตรงเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณครูอ่อนสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ